ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วเรามาทำหมูแดดเดียวเป็นสต็อกไว้สังสรรค์ช่วงเทศกาลปีใหม่กันครับทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับเริ่มจากนะครับเราจะใช้หมูนะครับส่วนของสันคอหมูเวลานำมาทำแดดเดียวแล้วนะครับเขามีความชุ่มฉ่ำมีมันแทรกด้วยครับไปหั่นชิ้นใหญ่พอประมาณนะครับจะได้ไม่แห้งจนเกินไปเวลาตากแดดเสร็จครับเสร็จแล้วมาปรุงน้ำหมักกันสักนิดนึงก็มีเกลือน้ำตาลทรายน้ำปลาอย่างดีครับคนให้เกลือน้ำตาลละลายนะครับแล้วก็เทใส่ในเนื้อหมูครับคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักทิ้งไว้สักสองชั่วโมงครับหลังครบสองชั่วโมงนะครับเราก็จะนำมาตากที่ตะแกรงเนี่ยนะครับหาตะแกรงถี่ๆนะครับเวลาที่ตากเนี่ยเขาจะแห้งทั้งทั้งบนและล่างเลยครับผมจะตากแดดจัดๆแบบนี้สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับได้ที่เตรียมเก็บแล้วก็นำมาทอดได้เลยครับทอดด้วยน้ำมันเยอะๆให้ท่วมๆตัวเนื้อหมูเลยนะครับหลังจากที่ทอดจนหมูเราเนี่ยภายนอกกรอบภายในนุ่มนะบอกเลยแค่นี้ก็ฟินแล้วล่ะครับหมูแดดเดียวไม่ยากลองทำกันดูนะครับ